สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งรอบที่สิบนะครับผม กับเกม Mount and Blade สอง Bannerlord นะครับผมอ่า แล้วก็ รอบนี้จะเป็นรอบทางฝั่งของ อ่า คูไซนะครับผมคูไซนี่ tier สองนี่ยังไม่มีแต้มนะครับผมเดี๋ยวคูไซเป็นเจ้าบ้านรอบนี้เดี๋ยวจะให้เป็นแค่ทหารของชาวบ้านกับทหาร ที่เป็นทหารม้าก็พอแล้ว tier สองนะครับเดี๋ยวมันจะ เอ่อมันจะอันนี้เกินไปนะครับ <laughs> คูไซเดี๋ยวคูไซจะแพ้ แต่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย work นะ คูไซอ่าคูไซมีแค่สองชนิดไง เออคูไซมีแค่สองชนิด อย่างนั้น แล้วก็รอบแรกก็จะเจอทางฝั่งของ เอ่อนี่นะครับ มีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะเอาแค่สองชนิดพอเจ้าบ้านเลือกได้นะเจ้าบ้านคือคูไซคูไซเลือกได้ก็คือเอามาแค่สองชนิดพอเอออย่าเอามาเยอะ <laughs> คูไซบอก <laughs> อ่ะคูไซเจอกับ อาซูไลครับ รอบแรก พร้อมแล้วก็ กดลุยเลยครับ อ่ะ จะใช้แค่สองชนิดพอครับทหารชาวบ้านกับทหารในนี่พอครับมันจะอยู่บนๆนั่นแหละ ทหารม้านะ อ้าวเจ้าบ้านไง คูไซเจ้าบ้านอ่ะเลือกได้ไงเอาแค่สองชนิดพอ <laughs> คูไซมีแค่สองชนิด <laughs> เออ เดี๋ยวจะโกงไงคูไซบอกเฮ้ยไม่แฟร์เว้ยเอาสองชนิดพอเว้ย <laughs> เออ คูไซบอกไงกูแพ้ขนาดกูเลือกกูยังแพ้เลย <laughs> เอามาลองดูคูไซใครใครชอบทหารคูไซนะคูไซส่วนมากเป็นทหารม้านะครับไม่ได้เป็นทหารราบแต่มีทหารราบมีไว้เฉพาะ ป้องกันเมืองนะครับประมาณนั้นแหละนะไม่ได้เอาพาไปรบนะ <laughs> มีไว้ป้องกันเมือง แต่ป้องกันเมืองก็ไม่ได้ ถามว่าแย่ไหมก็ค่อนข้างแย่นะไม่ไม่ได้ work มันไม่เน้นทหารม้าไงคูไซ โอ้โหแดงเถือกเลย รอบนี้ คูไซแจกแต้มบอกเลย <laughs> ใครเสียคู่ชัยก็บอแบหน่อย <laughs> คู่ชัย คู่ชัยแต่ไม่ชัยนะ เรียบร้อยครับบีกระจายนี่ขนาดแค่ ขนาดแค่ทหารชาวบ้านนะเนี่ยเออ โหเหลือตั้งเจ็ดสิบกว่านี่ขนาดทหารชาวบ้านนะเนี่ย โอ้ อืมอืมอืม สเปียร์ค่อนข้างแทงแรงนะนี่ขนาดชุด นี่ขนาดชุดเกราะเลยนะ เรียบร้อยครับโอเค มารอบแรกอะครูไซก็แจกแต้มซะแล้ว <laughs> ครูไซแจกแต้มให้อาสไลหนึ่งแต้มนะครับก็เป็นสองแต้มเนาะอ่ะ โอเค ต่อไปครูไซพบแบตเทเนียครับ โอ้ยไม่อยากทำเลย <laughs> ครูไซเนี่ย <laughs> แต่ก็ต้องทำอ่ะเอาไหนๆก็ทำไปแล้วนะครับเอาแค่สอง สองแบบพอนะครับ runner กับ barrier ก็พอแล้วครับผม อันอื่นก็ พวก spearman มีแต่มีแต่พวกนี้มีแต่พวกนี้สองแบบพอครูไซบอกสองแบบพอ ฉันเป็นเจ้าบ้าน <laughs> ฉันเป็นเจ้าบ้านฉันต้องเลือกนะ เลือกให้เลือกให้ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วเออพวกแบทเทเนียนะเออครูไซแจกบอกเลย รอบที่แล้ววันเดียแจกรอบนี้ครูไซแจกว่ะ <laughs> มันก็จะแพ้แบบ ต่างต่างๆนะครับทหารต่างๆก็จะแพ้ชนิดนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับเขาก็ไม่ได้แบบให้เด่นเกินไปอันอย่างอื่นก็เน้นเน้นอย่างอื่นไปครูไซนะโอเค มาดูกันระยะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรครับ <laughs> จริงก็ไม่อยากเขาอยากทำนะแต่ก็ทำไปแล้วนะเอ้าไป นั่งชมดอกไม้แทนได้ไหมเนี่ย <laughs> เขียวกับเขียวเอ้า เขียวมิ้นกับเขียวปือ ปลาโดนนะเนี่ยเอ้ยเกือบ ปลาเราโดนนะเนี่ย เต็มเต็มว่ะ นั่นไงนั่นไงปลาแม่นอยู่นะ เวทเนียนะ เรียบร้อยครับ ไม่นานครับ เจอกันไม่ถึงสองนาทีแตกแล้ว <laughs> หอกแรงจัดเลย เจอกันไม่ถึงสองนาที <laughs> อันนี้แค่ร้อยตัวนะ โอเคเรียบร้อยเอาแต้มไปให้ทางฝั่งของ แบทเทเนียเรียบร้อยครับแบทเทเนียเพิ่มมาไม่ตอนนี้แพ้แค่ Empire แค่แต้มเดียวแค่นั้นเองแบทเทเนีย เออ เอออ่า ต่อไป คูไซเจอ Empire ครับ คูไซเจอ Empire อันนี้เป็นทหารม้านะ อ่า อันนี้เป็นทหารราบนะครับมามาลองดูกันเอาแค่สองชนิดพอ Empire มีห้า ห้าชนิดนะครับแต่เอาแค่สองชนิดพอไปพร้อมแล้วลุยครับ รอบนี้คูไซจะชนะไหมลองดูซิ ฐานราบมันก็เก่งมันก็ไม่ได้ว่าเก่งเท่าไหร่นะแต่พอกันได้นะเออ แต่ชุดมันบางอ่ะ ชุดพวกนี้นักรบเลย tier สองอ่ะ tier สองพวกนี้นักรบทั้งนั้นเลยนะ อย่างน้อยก็มีชุดแบบชุดหนังอ่ะอันนี้ชุดผ้าล้วนๆนะคูไซนะน่าจะเปลี่ยนชุดให้หน่อย ผมว่าถ้าจะปรับปรุงฐานราบก็จะเปลี่ยนชุดให้หน่อยแค่นั้นเองให้มันถึกกว่าหน่อย เพราะชุดมันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ เออ ดูทรงแล้วจะแดงเถือกเลยนะเนี่ยเอาเรียบร้อยทีเดียวฟัน ฟันไปยี่สิบตัวแล้วทีเดียวเนี่ยแค่ห้าวิเนี่ยหกวิเจ็ดแปด เก้าสิบนับได้เลย สิบวิโดนไปครึ่งละ ไม่ถึงนาที ไม่ถึงนาทีครับ ละลายครับ ร้อยตัว ไม่ถึงนาทีละลายครับ นี่แค่ร้อยตัวนะนี่ <laughs> อ้าว เอาคะแนนไปให้ทางฝั่งของ Empire ไปนะครับผม Empire ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเจ็ดแต้มเอ้ยเป็นหกแต้ม เป็นสิบสองเนาะโอเคเป็นหกแต้ม อ่ะหกแต้มครับเรียบร้อยอ่ะต่อไปคูไซจะเจอทางฝั่งของสเตอร์เจียนะครับผม เหมือนเดิมครับ ผล <laughs> ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจของไอ้นี่เท่าไหร่นะครับผมฐานราบของ เอ่อ คูไซนะครับเอาแค่สองชนิดพอครับเดี๋ยวมันมีชนิดอื่นไหม มันมีตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม มันมีทหารม้ากับทหารราบแค่นี้นะครับผมเอาแค่นี้อ่ะ พร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ คูไซบอกใครจะมาเอาแต้มบอกเอาเลยคูไซยกให้นะ <laughs> มันจะเหมือนกันกับบาเลนเดียนะอย่าให้กูมีม้านะมันนะ <laughs> เหมือนเดิมไม่ต้องละก้มดูดอกไม้ธรรมดาไป <laughs> ลงมาดูดอกไม้ก็พอละต้องทำอะไรละ มันมันก็แฟร์นะมันมันเอามาแค่เก้าสิบของเราบุกเก้าสิบเก้าตัวเลยนะ ดูนะ แดง มีเขียวหนึ่งเขียวสองเขียวสามสี่ห้าหกเจ็ดนับได้เลยแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ <laughs> นับได้เลยแต่แดงนับไม่ได้เลยตอนนี้ สิบห้า ฆ่าไม่ถึงยี่สิบตัวเลย <laughs> ภายในครึ่งนาที <laughs> ภายในครึ่งนาทีครับเรียบร้อย โหดกว่าทางฝั่งของ Empire อีกนะ แต่ว่ามันมีดาบไม่ค่อยแรง ดาบไม่ค่อยแรง โอเค สิบเจ็ดตัว <laughs> ฆ่าไปแค่สิบเจ็ดตัวเองอะ ยกผลประโยชน์ให้บอกครูไซยกผลประโยชน์ให้อ่า ครูครูไซยกให้สเตอร์เจียหนึ่งแต้มนะครับสเตอร์เจียยังไม่มีแต้มเลยเอ้ยมีอยู่มีอยู่สเตอร์เจียมีสามแล้วตอนนี้ นู่น สุดท้ายนี้ก็จะเป็นวาเลนเดียครับ อ่า รอบนี้สุดท้าย วาเลนเดียก็จะเป็น มีกี่แบบ สองแบบเนาะ เอามาสองแบบมาวาเลนเดียมีแค่สองแบบนี่แหละอะไป มีโอกาสชนะคูไซเนี่ย อืม รอบสุดท้ายของรอบที่สิบครับ เจ้าบ้านคือคูไซ เจอกับวาเลนเดียครับ ลุยเลยครับพร้อมแล้วไปเลย มาลุ้นกันใครจะชนะ <laughs> แต่คูไซทหาร tier หนึ่งนะมันเอาเรื่องวะ tier สองทำไม ไม่ได้เรื่องเลยวะ ไหนลองจัดทับดิ
Footmen! Get moving!
ขยาย แล้วก็สั่งลุยเลย
Get 'em hell!
<laughs> แดงเถือกเลย เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ ครูไซบอกเอากูมาฆ่าชัดๆเลยเออเอากูมาฆ่าเนี่ย <laughs> เอ้ย ครูไซกู หนักกว่าเดิมอีก ส spear จิ้มไม่ค่อยแรง ดูแต่ก็ตายได้นะ <laughs> เรียบร้อยครับ ผลประโยชน์ตกไปที่วาเลนเดียครับ อ่านี่ขนาดวาเลนเดียแบบบอกว่ายังไม่มีหมานะเฮ้ยแน่ <laughs> เดี๋ยวหมาเจอหมาแล้วลองดูนะเอออ่ะวาเลนเดียหนึ่งแต้มครับเป็นสามแต้มนะตีตื้นทั้งฝั่งของ ใครอะสเตอร์เจียกับอัสไลมานะครับตอนนี้ อ่ะหนึ่งแต้ม โอเคเรียบร้อยนะครับผมสรุปผลคะแนนนะครับผม แบทเนียได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ <laughs> ก็เป็นสิบหกแต้มเนาะ อ่าเอ็มไพสิบสอง คูไซแปดครับ เอ่ออาสไลกับสเตอร์เจียพอๆกัน ฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้พอๆกันนะ เอ่อแล้วก็สุดท้ายคือวาเลนเดียครับอืมอ่ะ เจอกันใหม่ในรอบหน้าครับสำหรับ Mount and Blade สอง Bannerlord การจัดอันดับนะครับผมสำหรับ tier สองนะครับผม อันนี้จะเป็นของคูไซผ่านไปนะครับผมรอบนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับที่มารับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับอันนี้เป็น เป็นแค่แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มเฉยๆนะครับฐาน tier หนึ่ง tier สองนะเออต่อไปเราไป รอบต่อไปก็จะเป็นของทางฝั่งสเตอร์เจียป่ะ อ่ะ อย่าลืม กดถูกใจให้ด้วยบายครับเจอกันรอบหน้าครับบ๊ายบายครับ